ผู้ชายคนนี้แต่งงานมาแล้ว10 ปี แต่ไม่เคยมีความสัมพันธ์ทางเพศกับภรรยาเลยแม้แต่ครั้งเดียว สาเหตุก็เพราะภรรยามองว่าเขาเป็นผู้ชายไร้ค่า แต่สิ่งที่ภรรยาไม่เคยคาดคิดมาก่อนก็คือ แท้จริงแล้วสามีคนนี้เป็นหนึ่งในคนที่ร่ำรวยที่สุดในโลก แต่เพื่อรักษาศักดิ์ศรีของภรรยาไว้ เขายอมปิดบังตัวตนของตัวเอง และอยู่บ้านเพื่อดูแลครอบครัวอย่างเต็มที่ โดยไม่รู้ตัวเวลาก็ผ่านไป 5 ปี ภรรยาประสบความสำเร็จในการสร้างธุรกิจด้วยการสนับสนุนลับๆจากสามี และกำลังจะกลายเป็นประธานบริษัทมหาชน เมื่อสามีรู้ข่าวก็ดีใจมากรีบออกไปต้อนรับเธอที่หน้าบ้าน พร้อมตั้งใจจะเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงของตนเอง แต่เขากลับเห็นรอยจูบบนคอของภรรยาโดยบังเอิญ
นี่มันรอยจูบนี่ นั่นไม่ใช่ว่าเตรียมไว้ให้ฉันงั้นเหรอ ทำไมเธอถึงเย็นชาขนาดนี้
ไปที่ห้องนอนแล้วเอาผ้าห่มให้ฉันหน่อย
ได้ เมื่อกี้ยังอยู่ตรงนั้นอยู่เลย
ฉันอยากให้คุณได้เห็นตัวตนอีกด้านของฉันที่ไม่มีใครเคยได้เห็นเก็บไว้คุณคนเดียว รักเดียวของฉัน หลินเป่าเหวิน
เก็บไว้ให้คนอื่นดูเนี่ยนะ รักแท้เพียงหนึ่งเดียวเหรอ หลี่เมิ่งลู่ ไหนว่าเธอบอกว่าไม่ชอบใส่ชุดแบบนี้ ที่แท้ก็แค่ไม่ชอบใส่ให้ฉันดูนี่เอง
ได้ เดี๋ยวฉันจะถ่ายรูปให้ดูนะ
หลี่เมิ่งลู่ เธอช่วยอธิบายมาหน่อย ว่านี่หมายความว่ายังไง
นี่ใครอนุญาตให้คุณของของฉัน โรคจิตหรือไงเอาคืนมา
โรคจิตงั้นเหรอ ฉันนี่เหรอโรคจิต ที่ผ่านมาฉันทำทุกอย่างก็เพื่อครอบครัว ฉันสนับสนุนงานของเธอทำงานเหมือนเป็นทาส เธอตอบแทนฉันด้วยอะไรฮะ เธอไปถ่ายรูปโป๊กับคนอื่น ตอบแทนฉันด้วยการสวมเขาเนี่ยนะ
เราแค่คุยกันแลกเปลี่ยนรูปถ่ายเฉยๆ ไม่เห็นจะต้องวุ่นวายอะไรเลย
แลกเปลี่ยนเรื่องถ่ายรูปเลย นี่เธอหลอกเด็กหรือไง บอกฉันมา ไอ้ชายชูนั่นมันเป็นใครกันแน่
ชายชู้อะไรกัน ลินเป่าเหวินเขาคอยดูแลฉัน เขาคอยห่วงใยและเข้าใจ เขาคือคนเดียวในชีวิตที่รู้ใจฉันที่สุด
นี่เธอ
พ่อคะ พ่อทำอะไรนะ
หลี่เมิ่งลู่ เธอกล้าพูดต่อหน้าลูกไหม ว่าเธอกับหลินป๋อเหวินไม่มีอะไรกัน
เกาจี้เฉียง ฉันรับได้ที่คุณไม่มีความก้าวหน้า ฉันรับได้ที่คุณอยู่บ้านเกาะฉันกิน แต่คุณกลับไม่มีความเชื่อใจฉันเลยสักนิดอย่างนั้นเหรอ
พ่อคะพ่อเข้าใจผิดจริงๆนะคะแม่กับคุณอาหลินเป็นแค่เพื่อนธรรมดากันจริงๆค่ะอีกอย่างพวกเราเป็นผู้หญิงใครบ้างจะไม่มีเพื่อนสนิทผู้ชายล่ะคะ
ใช่ครับพ่อ คุณอาหลินคนนั้นเขาก็เป็นแค่พนักงานบัญชีโรงงานแม่เองเขาแนะนำงานให้ผมด้วย
เกาจุนเจีย เกาซันซาน นี่พวกแกรู้หมดแล้วใช่ไหมฮะ ในสายตาพวกแก ยังเห็นฉันเป็นพ่ออยู่หรือเปล่า
ไม่ใช่แบบนั้นนะคะพ่อ
เมิ่งลู่ทำไมคุณถึงลืมเสื้อผ้าไว้ที่บ้านผมล่ะ
ป๋อเหวิน
อาหลิน
เอ้า นี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้น
แกเองเหรอหลินป๋อเหวิน
สวัสดีครับ ผมเองครับหลินเปาเหวินเป็นหัวหน้าฝ่ายบัญชีโรงงานอันดับหนึ่งในอันเฉิง เพื่อนสนิทของเมืองลู่ครับ
หลี่เมิ่งลู่ เธอกล้าหักหลังฉัน เพื่อผู้ชายอย่างนี้เนี่ยนะ
หยุดนะทำอะไรอ่ะ
เมืองลู่สามีคุณเขา
เรื่องรูปถ่ายฉันก็กลัวคุณจะคิดมากก็เลยไม่ได้บอกกับคุณ ฉันจะบอกอะไรให้นะ ฉันรู้จักกับเป่าเหมือนก็ที่จะรู้จักกับคุณเสียอีก ถ้าเราจะมีอะไรกันเรามีกันไปนานแล้ว
พ่อคะพ่อกับแม่อยู่ด้วยกันมาตั้งหลายปีเชื่อใจกันบ้างไม่ได้เหรอคะ
นั่นสิครับพ่อทำอะไรครับเนี่ยงานผมยังต้องพึ่งอาหลินอยู่นะ
พวกแก
เหล่าเกา ผมกับเมืองลู่เราก็แค่ชอบอะไรเหมือนกัน ผมแค่อยากให้เขามีความสุข ถ้าคุณไม่สบายใจกับเรื่องนี้ต่อไปผมจะไม่ถ่ายรูปอีกก็ได้
ใส่หัวไป
ฉันไม่เคยพบเจอผู้ชายที่ไม่เอาไหนอย่างคุณมาก่อนเลย ฉันอยู่ข้างนอกทำงานงกๆอยู่คนเดียวมาตั้งหลายปีไม่มีใครให้พึ่งพา ฉันได้เลื่อนขั้นไปผู้อำนวยการโรงงานหรือเปล่าเหมือนเขาช่วยเหลือฉันแล้วคุณล่ะ คุณเอาแต่ทำกับข้าวทำอะไรไม่เป็นเลยสักอย่าง
ฉันน่ะเหรอไม่เคยช่วยเธอ นี่เธอมัน
พอได้แล้ว จะบอกอะไรให้นะ การที่ฉันต้องมาแต่งงานกับตัวถ่วงอย่างคุณ เป็นเรื่องที่ฉันเสียใจที่สุดตลอดชีวิต
ตัวถ่วงงั้นเหรอหลี่เมิ่งลู่20 ปีก่อนเธอป่วยหนักปางตาย ใครป้อนข้าวป้อนยาเธอใครเฝ้าดูแลเธอทั้งวันทั้งคืนน่ะ แล้วตอนนี้ เธอกลับมาว่าฉันเป็นตัวถ่วง
หาผู้หญิงดีๆสักคนแล้วแต่งงานเถอะนะ ฉันมันก็แค่ตัวถ่วง
ไม่เสี่ยวลู่เธอจะเป็นตัวถ่วงของฉันได้ไงเธอคือผู้หญิงคนเดียวที่ฉันได้เลือกแล้ว ชั่วชีวิตนี้ จะรักและซื่อสัตย์ตลอดไป
ชั่วชีวิตนี้ รักและซื่อสัตย์ตลอดไป
<laughs> หลี่เมิ่งลู่ นี่เธอลืม คำสัญญาของเราไปแล้วอย่างนั้นเหรอ เพื่อเธอฉันถึงขนาดยอมไม่ไปดูใจท่านในวาระสุดท้ายเลย
แล้วฉันไปห้ามคุณเหรอ คุณเป็นคนเต็มใจทำเองไม่ใช่เหรอ ฉันไม่เคยไปบังคับอะไรคุณเลย แล้วอีกอย่าง คุณกินก็เงินของฉัน ใช้จ่ายก็เงินของฉัน บุญคุณอะไร ฉันชดใช้ขึ้นหมดแล้ว
ลูลู่ ขอโทษด้วยนะทั้งหมดเป็นเพราะผมเองเป็นต้นเหตุให้คุณต้องทะเลาะกับสามี นี่คือ ของขวัญปีใหม่ที่ผมเตรียมให้คุณกับลูกแต่ในเมื่อสามีคุณไม่ชอบหน้าผมขนาดนี้ งั้นผมขอมอบให้พวกคุณก่อนเลยแล้วกัน ต่อไปนี้ ผมจะไม่โผล่หน้าให้พวกคุณเห็นอีก
แม่คะนี่สร้อยคออัญมณีงานสั่งทำพิเศษจากตระกูลซือเลยนะคะ
เผาเหวิน คุณจ่ายแพงเกินไปแล้ว
ก่อนหน้านี้ผมเห็นคุณเอาแต่จ้องตู้นั้นตลอดเลยรู้ว่าคุณชอบ เลยซื้อมาให้ถือซะว่าเป็นของขวัญที่คุณได้เลื่อนตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการโรงงานแล้วกัน
อาหลินคะตอนนั้นอาก็ใช้ความอ่อนโยนกับความเอาใจใส่เอาชนะใจแม่จนได้เป็นรักแรกของแม่ใช่ไหมคะ
อะไรนะ รักแรก
เมืองลู่ ที่ผ่านมา ผมทำผิดต่อคุณ แต่ตอนนี้ ขอแค่คุณ มีความสุข ผมก็พร้อมจะไป
เอ๊ะเดี๋ยวก่อนค่ะคุณอา คนที่ควรไปไม่ใช่คุณอาหรอกค่ะแต่เป็นเขา พ่อคะ พ่อให้ความสุขกับแม่ไม่ได้ก็ควรหลีกทางให้คุณอาได้แล้วค่ะ
เกาซันซาน เกาจุนเจีย ฉันลำบากแทบตายอุตส่าห์เลี้ยงดูพวกแกส่งเสียให้เรียนจนโต พวกแกเห็นแก่เงินแค่นี้ถึงกับลืมทุกอย่างที่พ่อแท้ๆของแกทำให้อย่างนั้นเหรอ
ทุ่มเทเหรอที่ผ่านมาแม่เป็นคนทำงานหาเลี้ยงครอบครัวมาตลอดแล้วพ่อล่ะวันๆอยู่บ้านเฉยๆไม่ทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเทียบกันแล้วแม่ทำเพื่อครอบครัวมากกว่าพ่อเยอะแม่กำลังจะได้เลื่อนตำแหน่งเป็นผอ.โรงงานแล้วจะมาจมปลักอยู่กับพ่ออีกไม่ได้
มองหน้าผมทำไมอะ โทษใครไม่ได้หรอกนอกจากตัวพ่อเองที่ไม่ได้เรื่องอาหลินรับปากผมแล้วปีหน้าผมจะได้ไปทำงานที่โรงงานอันดับหนึ่งแล้วพ่อล่ะพ่อแท้ของผมพ่ออะไรผมได้บ้างอะ
ขนาดอาหลินยังให้เงินหนูตั้ง500,000เป็นสินสอดพ่อไม่อายบ้างเหรอ ถ้าพ่อรักแม่จริงพ่อก็ควรปล่อยแม่ไปมีอนาคตที่ดีเถอะ
ได้ พวกแก
ดันด้านเราสอบเข้ามหาลัยได้แล้วนะคะ
ไหนขอดูหน่อย <laughs> เก่งมากๆเลย
พ่อครับเราพวกผมเรียนจบแล้วผมจะดูแลพ่ออย่างดีเลย
หนูก็จะดูแลพ่ออย่างดีเหมือนกันค่ะ
พูดจริงนะพ่อจะรอให้ลูกทั้งสองคนมาดูแล เกาจื้อเฉียงเกาจื้อเฉียง ดูลูกตัวดีสองคนที่แกเลี้ยงมาสิ ฉันนี่มาเลี้ยงคนอกตัญญูไว้กับตัวเลยจริงๆ <laughs> ได้ ฉันจะไป ฉันจะไม่อยู่เกะกะพวกแกแล้ว ได้ ฉันจะไปเอง
ไม่ได้ เมื่อลูกกำลังจะได้เป็นผู้อำนวยการโรงงานแล้วต้องทำให้พวกมันอยากกันให้เด็ดขาด จะได้มาอยู่กับฉัน โธ่คุณเกา คนที่ควรไปคือผมต่างหากโอ๊ย คุณอาหลิน
อาหลิน
คุณเกานี่คุณ
เก่าจะเถียงคุณทำบ้าอะไร
เอาสาเตือนพ่อก็ไม่ยอมฟัง
วันนี้พ่อกล้าทำร้ายอาหลินได้วันหน้าพ่อก็กล้าทำร้ายแม่เหมือนกันแม่คะรีบๆหย่ากับพ่อไปเลย
นี่ฉันไม่เคย
หุบปากไปเลยนะ เก่าจะเถียง ต้องฆ่ากันหมดบ้านคุณถึงจะพอใจใช่ไหม
ใส่หัวออกไปจากบ้านหลังนี้ซะ
แกไม่คู่ควรเป็นพ่อฉัน
ชีวิตคู่ของเราจบสิ้นแล้วฉันจะหย่า
สุขสันต์วันตรุษจีน
หลี่เมิ่งลู่คือคนที่พี่คอยช่วยเหลือมาตลอด แม้แต่งานของเกาจุนเจียเด็กเมื่อวานซืนนั่นพี่ก็เป็นคนไหว้วานให้ฉันจัดการ ตอนนี้พวกมันกลับมาแหวงกัดพี่ในคุณสิ้นดี พี่คะ เธอก็แค่ผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งไม่มีอะไรเลยพี่คิดจะปิดบังตัวตนของตัวเองเพื่อผู้หญิงคนนี้จริงๆเหรอ
เซียวหลูเป็นคนที่หยิ่งในศักดิ์ศรีทันทีที่เธอรู้ตัวตนที่แท้จริงเขาต้องรู้สึกด้อยค่าแน่และคงไม่ยอมแต่งงาน พี่เลยต้องปิดบังตัวตนไว้ แล้วก็จะแอบมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้
พี่คะ หลี่เมิ่งลู่ไม่คู่ควรกับพี่เลยสักนิด นาฬิกาพกเรือนนี้ เป็นของที่แม่ทิ้งไว้ให้พี่ ถ้าแม่ยังอยู่จนถึงตอนนี้แม่ก็คงไม่อยากเห็นพี่เป็นแบบนี้หรอกค่ะ
แม่ครับ <laughs> ผมขอโทษนะครับ ฮัลโหลครับแม่
จื้อเฉียง
แม่เป็นอะไรอ่ะ
แม่ไม่เป็นอะไร
เสี่ยวหลูเป็นอะไรอ่ะ
ไม่สบายเลย
เดี๋ยวฉันตามหมอให้ ฮัลโหลแม่รอแป๊บหนึ่งนะครับ
ลูกแม่ชาติหน้า
ฉันจะรีบกลับมา
แม่
พี่จะหย่ากับหลีมั่งลูก เสี่ยววี่ ช่วยพี่ จัดการเรื่องหนึ่งที
ว่าไงครับไม่เจอกันนานสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะ
สวัสดีครับ
ว้าว
สวัสดีค่ะ
สมกับเป็นโรงงานอันดับหนึ่งของอันเฉิงจริงๆจัดงานเลี้ยงได้อลังการขนาดนี้
นี่ดูเธอทำหน้าเข้าถ้าไม่ได้เป็นผู้อำนวยการโรงงานเมื่อไหร่ทุกอย่างก็จะเป็นของเราทั้งหมด
คุณลี่ได้ยินมาว่าจะมีประกาศในงานเลี้ยงคืนนี้ว่าคุณจะได้เป็นผู้อำนวยการโรงงานคนต่อไปยินดีด้วยครับ
ขอบคุณนะคะ
ต่อไปถ้าผู้จัดการลี่ได้เป็นผู้อำนวยการโรงงานอย่าลืมสนับสนุนคู่ผมที่เป็นพนักงานเก่าแก่ด้วยนะครับ
แน่นอนค่ะ
แฟนหนูพูดถูกจริงๆคบคนที่ใช่ชีวิตก็จะสดใส มีแต่อาหลินกับแม่เท่านั้นที่ยังคู่กันแล้วเหมาะสมกันขนาดนี้
ไม่ต้องพูดถึงอาหลินหรอกไอ้แก่นั่นที่บ้านเราน่ะชาตินี้คงไม่มีปัญญามางานเลี้ยงหรูแบบนี้หรอก
พี่ชายฉันกำลังจะออกมาแล้ว ทุกคนเตรียมตัวให้พร้อม
ครับ
พี่คะ
ปีนี้โรงงานจัดงานเลี้ยงประจำปีปกติแล้วจะไม่จัดอย่างขนาดนี้แต่เพราะได้ยินมาว่าประธานกรรมการจะกลับมาแล้วเธอจะมอบรางวัลให้พนักงานที่ได้เลื่อนตำแหน่งด้วย
มันเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยเขาไม่ได้เป็นแค่บริหารโรงงานเราอันดับหนึ่งเท่านั้นแต่ยังเป็นเศรษฐีอันดับหนึ่งของเจียงเฉิงด้วยวันนี้เขาเตรียมของขวัญมามูลค่า10 ล้านมาแจกให้พนักงานนี่ถ้าใครเป็นลูกของเขานะอย่างน้อยก็สบายไป50 ปี
ท่านประธานใจป้ำขนาดนี้ถ้าฉันได้แต่งงานเมื่อไรเชิญท่านมาเป็นประธานในพิธีต้องเป็นงานที่ดูดีมีหน้ามีตาแน่
เมืองลู่เดี๋ยวตอนที่ท่านประธานมอบรางวัลให้เธอ ฝากพูดอะไรดีๆถึงฉันด้วย
ไว้ใจได้เลย
สวัสดีครับท่านประธาน
สวัสดีค่ะท่านประธาน
แม่ทั้งชีวิตนี้เหล่าเกาคุณไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้ คุณควรพาเขามาเปิดหูเปิดตาบ้างนะ
คนอย่างเขาไม่เหมาะกับของดีๆแล้วค่ะ เขาไม่มีคุณสมบัติพอ
เธอพูดถูกที่นี่ไม่ใช่ว่าใครหน้าไหนก็เข้ามาได้อีกอย่างไอ้แก่และน้ำยาอย่างเขาจะมาเช็ดรองเท้าให้คนแถวเนี้ยยังไม่คู่ควรเลย เมืองลู่ เดี๋ยวคุณก็จะได้เป็นผู้อำนวยการโรงงานตามฝันแล้วนะ ผมจะอยู่เคียงข้างคุณเอง
อืม
ท่านประธานมาแล้ว
ดาวน์โหลดในชอเพื่อดูตอนถัดไป